ตอนนี้แมนยูไนเต็ดได้คู่ชิง Europa League แล้วนะครับ ซึ่งแมนยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนสเปอร์สนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เวลาตีสองนะครับ และ สาม นัดที่เจอกันทั้งหมดไม่นับเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยสเปอร์ชนะทั้งหมดเลยนะครับ และก็แอดมินขอเอาใจช่วยทีมรักเรานะครับ เพื่อให้สามารถคว้าแชมป์ Europa League ได้และไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับสำหรับสถิติ สาม นัดหลังสุดนะครับคือท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในศึก อี เอฟ แอล ครับ แล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันคือในพรีเมียร์ลีกวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เก็บชัยไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลสถิติฟุตบอลจาก Google ด้วยนะครับอันนี้แอดมินไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ คือถ้าท่านผู้ชมอยากดูคลิปจำลองแมตช์ที่ในเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า ที่แมนยูไนเต็ดเจอสเปอร์จะดูว่าใครจะได้แชมป์หรืออยากดูอะไรประมาณนี้ก็สามารถกดดูตรงคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องได้นะครับวันนี้แอดมินมาคุยเรื่องบอลเล่นๆขำๆเฉยๆนะบอกสถิติอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ